สวัสดีค่ะสะใภ้ฟินแลนด์ by Tiki ค่ะมาค่ะวันนี้มากินส้มตำ นี่ ตำส้มตำนะคะ แล้วติ๊กมี หนังไก่ทอดค่ะ แล้วก็ อะไรนะไข่เจียวน้องไข่มุกเหลือนิดนึง ผักก็ผักที่ซื้อตั้งแต่วันนั้นแหละค่ะมันยังไม่หมดเนาะ แล้วก็ยังกินได้อยู่ยังไม่เสีย มีข้าวเหนียวค่ะวันนี้ <laughs> วันนี้ติ๊กนึ่งข้าวเหนียวกินนะคะนึกอยากกินไม่ได้กินนานแล้ว ก็เลยนึ่งข้าวเหนียว กินกับนี่แหละค่ะส้มตำ อืม อร่อยค่ะ หนังไก่ทอดติ๊กซื้อจากเพื่อนนะคะ คนที่เขาทำไส้กรอกขายนั่นแหละค่ะ กรอบดีดี อร่อยแล้ว เขาทำขายช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เขาเอาไปขายที่วัดเนาะ ที่วัดมีงานเขาทำขาย ติ๊กก็เลยซื้อเขา แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้ทำขายบ่อยหรอกค่ะหนังไก่ทอดนะเขาบอกว่ามันทำยากนะคะ มันมันใช้เวลาทอดนาน แล้วก็ได้ไม่ค่อยคุ้มกับที่ลงทุนนะคะเพราะว่าบอกว่าหนังไก่เวลาทอดไปแล้วมันยุบ มันหดตัวเยอะแล้วมัน เหลือนิดนึง แต่ติ๊กชอบกินเนาะเวลาเขาทำขายติ๊กก็ซื้อมา อันนี้กากหมูอันนี้หนังไก่ หนังไก่สิบยูโรนะคะถุงนึงกากหมูห้ายูโรค่ะ กากหมูติ๊กก็ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะว่า เป็นยังไงมั่ง ชิมแต่หนังไก่ ที่ฟินแลนด์วันนี้อากาศไม่ดีนะคะฝนตก ตกทั้งวันเลยอะ ติกเลิกงานก็ฝนตก ดีแต่ว่าขับรถไปทำงานเนาะ มันไม่เปียก วิ่งขึ้นรถ อืม มาด้วยค่ะแซ่บๆ มะละกอก็ ที่สั่งเขามาทางไปรษณีย์วันนั้นนะคะหมดแล้วค่ะเนี่ยอันนี้อันสุดท้ายแล้วค่ะครั้งสุดท้ายแล้ว ลูกหนึ่งตำได้กินสองครั้งนะคะ <laughs> ลูกมันเล็กเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าสั่งเดี๋ยวบอกให้เขาใส่ลูกใหญ่ๆให้ ได้สักสามครั้งสี่ครั้ง อันนี้ลูกเล็ก อืม น้องไข่มุกเขาชอบกิน ไข่เจียวกับ อะไรนะไข่เจียวกับข้าวเหนียว เขาชอบ ถ้าตอนที่ เวลาติ๊กนึ่งอะค่ะมันจะมีกลิ่นหอมเนาะข้าวเหนียว เขาก็จะเดินมาถามเลย แม่วันนี้เธอนึ่งข้าวเหนียวเหรอ บอกอืมแม่นึ่งข้าวเหนียว เขาบอก ทำไข่เจียวให้ให้ให้หนูด้วยนะงั้นอะ เขาบอกเขาขอกินไข่ข้าวเหนียวกับไข่เจียว ไข่ อืม หาอยู่มาแทะสตอก่อนค่ะ ไม่ได้แกะไปนะ พรุ่งนี้วันหยุด พรุ่งนี้ติ๊กหยุดวันวันหนึ่ง แต่คงไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะคิดว่าอากาศน่าจะประมาณนี้ค่ะฝนตก รู้บ้าง กินอะไรก็อร่อยอย่างนี้เนาะกิน กับข้าวหมดเป็นถาด <laughs> ข้าวหมดเป็นหม้อ กินข้าวก็จะเป็นบางช่วงเนาะบางช่วงก็ กินข้าวไม่ค่อยอร่อย บางช่วงก็กินกับอะไรก็อร่อย อืม อืมเผ็ดอยู่ด้วยเนี่ย ช่วงนี้ ติ๊กไม่ค่อยได้ไปหาเพื่อนเลยค่ะ เพื่อนก็ไม่ค่อยว่างเนาะ เราก็ไม่ค่อยว่าง แล้วก็มามีโรคระบาดอีกก็ เรื่องมาแล้วเจอกันใหญ่เลย ส้มตำหมดถ้วยแล้ว อันนั้นลูกชายเขาเปิดตู้เย็นแล้วติ๊กแช่ผักชะอมในตู้เย็น เขาบอกว่าแม่ ตู้เย็นเหม็นอะไรก็ไม่รู้ ติ๊กก็ลืมว่าติ๊กแช่ผักชะอมไว้เนาะ ติ๊กก็ว่า เหม็นอะไรหรอกลูก ไม่มีอะไรนี่ เนื้อเนื้ออะไรก็ไม่มี แต่มันเหม็นจริงแต่เขาบอกว่ามันเหม็นจริงๆนะแม่ เธอมาดูสิเธอมาดมดูสิ พอติ๊กไปเปิดอ๋อกินผักชะอม ก็เลยบอกว่า ผักสลัดของแม่มันบอกผักสลัดอะไรทำไมมันเหม็นขนาดนี้ เด็กฝรั่งเนาะเขาไม่ เขาไม่ได้ กลิ่นเขารสชาติเขามันไม่เหมือนเราเนาะ พอเขาทักปุ๊บติ๊กก็เอามากินหมดเลยค่ะแบบนี้ สงสารลูกเหมือนกันแหละ สงสารตัวเองด้วย เด็กผู้ชายนะเขาจะบ่นอยู่ค่ะเวลาติ๊กตำส้มตำใส่ปลาลงปลาร้าอะไรเงี้ยเขาจะบ่นว่า เหม็น เราก็เข้าใจเขาเนาะ เนี่ยบางทีติ๊กก็เลือกกินคนเดียวเนี้ยเพราะว่าสงสารลูก แต่แฟนติ๊กไม่ว่าค่ะ แฟนติ๊กไม่เคยบ่น แต่เด็กเนี่ยเขาจะบ่นอยู่ แต่แฟนติ๊กไม่เคยไม่เคยบ่นว่ากับข้าวเธอเหม็นนั่นโน่นนี่นั่น อะไรเงี้ยไม่เคยค่ะ เรารู้เลยว่าเขาก็คงเหม็นแต่เขาไม่เคยพูดให้เราได้ยินเนาะเขาไม่เคยว่าเรา ก็ลงมาว่าสิยกครกยกสากหนีเลยนะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ นั่งกินส้มตำไปโม้ไปนะคะ หนังไก่ทอดเขาก็อร่อยอร่อย เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ ง่ายๆสบายๆค่ะ กินส้มตำ <laughs> เดี๋ยววันไหนอากาศดีเดี๋ยวจะพาไปเก็บเห็ดอีกนะคะ อืม ชอบตัวเองอ่ะชอบไปเก็บเห็ด แต่พรุ่งนี้คงไม่ได้ไปค่ะ พรุ่งนี้ ฝนน่าจะประมาณนี้ค่ะ อากาศน่าจะประมาณนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ติ๊กนะคะ ขอบคุณค่ะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวติ๊กมีเวลาติ๊กจะไปทักทายเพื่อนทุกคนเหมือนกันค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ